สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับคลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้านะครับในรายการศึก พี พี ที วี เกียรติเพชร SKS Super Fight นะครับประจำวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับถ่ายทอดสดครับทาง พี พี ที วี เอช ดี หมายเลข สามสิบหก นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของทีมงานเกียรติเพชรเช่นเคยนะครับเปิดหัวรายการครับด้วยยอดชนะศึกกล้วยบางคอแหลมครับพบกับเอลียา เอฟ เอ Group ในพิกัด หนึ่งร้อยเก้า ปอนด์คู่ที่สองครับเพชรพิชิตชัยนายกเอท่าสาราครับพบกับเพชรแซมสันจอพัทริยาในพิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์คู่ที่สามครับคู่รองของรายการครับจอมโหดสิทธิ์เจการครับพบกับดิโอนาต้าสอเดชพันธ์พิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์และคู่ที่สี่ครับเป็นคู่เอกนำรายการในสัปดาห์นี้ครับพยัคฆ์อุดรพุ่มพันม่วงครับพบกับมังกรบูมเด็กเซียนในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์นะครับ ก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้ารายการศึก พี พี ที วี เกียรติเพชร SKS Super Fight ในสัปดาห์นี้ครับก็ขอฝากแฟนหมัดมวยครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับถ้าพร้อมนะครับมาดูกันที่คู่ที่หนึ่งครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นยอดชนะศึกกล้วยบางคอแหลมพบกับเอลียา เอฟ เอ Group ในพิกัด หนึ่งร้อยเก้า ปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงก่อนครับยอดชนะศึกกล้วยบางคอแหลมครับหรือว่าเจ้ายอดชนะศึกลูกกันทะครับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรครับสิบห้าปีจากมหาสารคามนะครับยอดชนะศึกตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยซ้ายสูงยาวนะเป็นมวยรูปร่างดีเลยนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเสียบดักแทงหลักเหลี่ยมฝีมือดีนะครับซ้อมมาที่ลูกกันทะจังหวัดมหาสารคามนะครับสามฟอร์มหลังครับชนะน็อกยกสี่เพชรออโต้ปอประจันศรีที่เวทีมวยตะวันนาครับชนะน็อกยกสองแสนแสบหมูปิ้งอร่อยจุงเบยที่ตะวันนาล่าสุดครับแพ้น็อกยกสามไปกับนฤนาถกาแฟวัวชนขนสู้ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองเมื่อวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับเป็นเจ้าเอลียา เอฟ เอ Group นะครับเอลียาตัวนี้ผมก็ยังไม่เคยเห็นฟอร์มอะนะครับน่าจะเป็นนักชกต่างชาตินะก็เป็นมวยเด็กมวยใหม่นะครับซ้อมที่ค่ายมวย เอฟ เอ Group เลยนะครับฟอร์มช่วงหลังครับก็มีชนะน็อกยกหนึ่งครับพยัคฆ์พวงทองเกียรติไพรัตน์ที่เวทีมวยตะวันนาครับแล้วก็ล่าสุดนะครับชนะน็อกยกสองพยัคฆ์ภูผาจอมโหดออโต้อาวันที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมานะครับก็ชกหลังการถ่ายทอดสดนะสำหรับฐานะของเจ้าเอลียานะครับฟอร์มช่วงหลังนี่ชนะน็อกมารวดเลยนะครับเป็นมวยฟอร์มสดนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับยอดชนะศึกนะครับตอนนี้ประเภทฝีมือมวยซ้ายนะครับรูปร่างสูงยาวเลยนะประเภทตั้งรับจับทางฝีมือดีครับขวางหน้าป้ายหน้าดันแทงสู้อาวุธครบเครื่องอะนะครับในขณะที่เอลียานี่ก็ยังไม่เคยเห็นฟอร์มนะแต่ว่าดูจากฟอร์มช่วงหลังนี่น่าจะเป็นมวยอาวุธหนักแรงนะครับเพราะว่าช่วงหลังนี่ชนะน็อกมารวดเลยนะครับซ้อมที่ เอฟ เอ Group นะครับค่ายใหญ่นะดูว่าการฟิตซ้อมนี่หายห่วงแน่นอนนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับส่วนตัวเนี่ยผมก็ยังออกชอบไปที่ยอดชนะศึกกล้วยบางคอแหลมครับหรือว่า ยอดชนะศึกลูกอันทะครับดูว่าชื่อมวยกระดูกมวยในเวทีเมืองกรุงนี่จะดูดีกว่านะเป็นมวยฝีมือนะครับมวยซ้ายด้วยนะตั้งรับจับทางนะครับเจ้าเอลียานี่อาวุธหนักแรงนะครับต้นๆนี้ถ้ากดไม่นับไม่น็อกเกมยาวๆเนี่ยผมว่าน่าจะตามเหนื่อยนะครับเบื้องต้นชอบยอดชนะศึกกล้วยบางคอแหลมครับดูว่าการผ่านมวยดีกว่านะครับเป็นมวยฝีมือจัดครับวันนี้จะเอาชนะเอลียา เอฟ เอ กรุ๊ปไปได้ถ้าไม่พลาดโดนนับโดนน็อกไปก่อนนะยืนครบห้ายกครับออกชอบที่ยอดชนะศึกก่อนนะครับ คู่ที่สองของรายการครับเพชรพิชิตชัยนายกเอท่าสาราครับพบกับเพชรเซมสั้นจอพัทยาพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับเพชรพิชิตชัยนายกเอท่าสาราครับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรยี่สิบปีจากนครศรีธรรมราชนะครับเพชรพิชิตชัยตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือมวยขวานะครับประเภทเตะขวาต่อยขวาวงในปั้มตีเหนียวนะประเภทฝีมือได้เข่าได้ครับอาวุธครบเครื่องนะครับซ้อมไปที่ค่ายมวยสอโชคมีชัยนะครับสามฟอร์มหลังครับชนะคะแนนพยัคฆ์มังกรจอมโหดออโต้อาวันที่เวทีมวยตะวันนาครับแพ้น็อกยกสี่เด่นณรงค์สอเจริญเดชมวยไทยที่เวทีมวยตะวันนาล่าสุดครับชนะน็อกยกสามดำเดือดตีเจริญเมืองที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่ยี่สิบสามมีนาคมที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับเพชรแซมสันจอพัทยาครับหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรสิบเจ็ดปีจากบุรีรัมย์นะครับเพชรแซมสันตัวนี้ก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับประเภทเตะขวาต่อยขวาเตะหนักต่อยแรงหมัดศอกคมแรงปลายแข็งแกร่งเลยนะครับซ้อมไปที่ค่ายมวยจอพัทยานะครับสามฟอร์มหลังครับชนะคะแนนฝนเหนือ เอฟ ที ออยที่เวทีมวยราชดำเนินครับชนะคะแนนเพชรอดิศักดิ์อาริสากุปที่ช่องเจ็ดสีล่าสุดครับชนะน็อกยกสองสเตฟานสทหิวบางแสนที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเพชรพิชิตชัยนี่ก็เป็นรุ่นพี่นะครับประเภทฝีมือครบเครื่องมวยขวานะเตะขวาต่อยขวาอาวุธหลากหลายครับประเภทฝีมือได้เข่าได้นะครับวงนอกสู้ไม่ได้ก็มีเข่าในนะสำหรับทางของเจ้าเพชรพิชิตชัยนะครับครบเครื่องเลยนะครับในขณะที่เพชรแซมสันนี่ก็เป็นรุ่นน้องนะครับในวัยสิบเจ็ดปีครับก็ประเภทฝีมือเช่นกันนะเป็นมวยขวาครับเตะหนักต่อยแรงหมัดสวนศอกสวนอันตรายครับกล้าแลกกล้าบวกนะครับเป็นมวยที่มีนาทีทองดีเลยนะครับสำหรับเจ้าเพชรแซมสันนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยผมยังออกชอบไปที่รุ่นน้องนะผมชอบเพชรแซมสันจอพัทยาครับจังหวะฝีมือต้นๆนี่อาจจะสูสีนะแต่ว่าพอดีต่อทีเบียดไปเบียดมานะครับแข้งขวานะนะครับเตะแม่นเตะแรงด้วยนะครับแล้วก็หมัดศอกเนี่ยถือว่ามีลุ้นนับน็อกได้ตลอดเวลานะครับมวยคู่นี้นี่คู่ขี้สูสีนะแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมชอบเพชรแซมสันครับแข้งขวาหนักแรงนะมีหมัดมีศอกคอยบวกคอยสวน มีหมัดมีศอกที่พลิกเกมได้นะครับวันนี้น่าจะเฉือนเอาชนะเพชรพิชิตชัยนายกเอท่าศาลาไปได้นะครับสำหรับคู่ที่สองของรายการนะครับเบื้องต้นออกชอบเพชรแซมสันจอพัทยาก่อนนะครับ คู่ที่สามครับเป็นคู่รองของรายการครับจอมโหดสิทธิ์เจการครับพบกับดิโอนาต้าสอเดชพันธ์พิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงกันก่อนครับจอมโหดสิทธิ์เจการครับหรือว่าเจ้าจอมโหดจอพัทยาครับ หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรครับสิบเก้าปีจากจังหวัดสุรินทร์นะครับจอมโหดตัวนี้ก็เป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเข่าครบเครื่องนะประเภทเปิดเกมเดินจับเดินตีนะครับวงนอกก็มีเตะขาต่อยหมัดครับหมัดหนักศอกแรงเดินได้ห้ายกอะนะครับสำหรับทางด้านของเจ้าจอมโหดครับเชิงไม่สนชนลูกเดียวเลยนะครับซ้อมไปที่ค่ายมวยสิทธิ์เจการจังหวัดสุรินทร์นะครับสามฟอร์มหลังครับแพ้นอกยกหนึ่งแกนเหล็กสอโชคมีชัยที่วันลุมพินีครับชนะคะแนนทหารเอกนายกเอท่าสลาที่อ้อมน้อยล่าสุดครับชนะคะแนนดีโอนาต้าสอเดชพันธ์คู่ชกในวันนี้ที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับเป็นดีโอนาต้าสอเดชพันธ์ครับหรือว่าเจ้าดีโอนาต้ามารอกยิมครับหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรครับยี่สิบสี่ปีจากประเทศบราซิลนะครับดีโอนาต้าตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยขวานะประเภทเตะขวาต่อยขวาเตะต่อยแรงครับดักเตะดักทีบดักแทงหมัดสวนศอกสวนแรงครับอาวุธหลากหลายเลยนะครับซ้อมไปที่ค่ายมวยสอเดชพันธ์นะครับสามฟอร์มหลังครับชนะคะแนนเด็กดอยทีเอ็นมวยไทยที่เวทีมวยตะวันนาครับแพ้คะแนนอำนวยเดชววันทวีที่เวทีมวยตะวันนาล่าสุดครับแพ้คะแนนกับจอมโหดสิทธิ์เจการคู่ชกในวันนี้ที่เวทีมวยราชดำเนินครับเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็แก้มือนะล่าสุดชกกันไว้ที่ราชดำเนินครับก็ถือว่าสนุกคู่ยี่สูสีพลิกไปพลิกมานะครับประเภทฝีมือครับเตะต่อยแรงหลักเหลี่ยม ไอ คิว แน่นอนครับอยู่ที่เจ้าดีโอนาตานะครับประเภทมวยเข่าดุดันเปิดเกมชนทะเลาะเตะขาต่อยหมัดแรงได้หนุ่มได้สดนี่ก็ต้องที่เจ้าจอมโหดนะครับเป็นการแก้มือนะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เท่ากันนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมออกชอบไปที่จอมโหดสิทธิ์เจการครับหรือว่าจอพัทยาครับ เปิดเกมอย่างเดียวเลยนะครับเดินจับเดินตีนะครับดูว่ามีลูกดื้อมีลูกขยันดีนะครับต้นๆมีเตะขาต่อยหมัดด้วยนะเบียดไปเบียดมาได้ท้ายเนี่ยผมดูว่าแต่ด้านของจอมโหดนี่เขามีลูกขยันนะนะครับเดินบทเดินเบียดไปเรื่อยนะครับดูว่าท้ายๆนี่เข่าในนี่จะดูดีกว่านะครับชอบจอมโหดสิทธิ์เจการครับดูท้ายๆครับวันนี้จะเฉือนเอาชนะดิโอนาต้าสอเดชพันธ์ยำเขียนไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับมีหลายก๊อกนะสำหรับเจ้าจอมโหดครับดูท้ายๆครับออกชอบไปที่จอมโหดสิทธิ์เจการก่อนนะครับ คู่ที่สี่ครับเป็นคู่เอกนำรายการในสัปดาห์นี้ครับพยัคฆ์อุดรพุ่มพันธุ์ม่วงครับพบกับมังกรบูมเด็กเซียนในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับมาดูมุมแดงกันก่อนครับพยัคฆ์อุดรพุ่มพันธุ์ม่วงครับหรือว่าเจ้าพยัคฆ์อุดรออุอุดรนะครับหรือว่าเดิมๆก็คือเจ้าเทิดเกียรติสสประกรณ์ครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรครับยี่สิบสามปีจากจังหวัดสุรินทร์นะครับพยัคฆ์อุดรก็เป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเข่าครบเครื่องมวยขวานะประเภทเตะหนักต่อยแรงเปิดเกมชนทะเลาะครับปอดใหญ่ปลายแรงเลยนะครับเก๋ากระดูกมวยการผ่านมวยดีนะครับซ้อมไปที่ค่ายมวยสิทธิ์เจกันจังหวัดสุรินทร์ก็ซ้อมที่เดียวกับเจ้าจอมโหดในคู่รองนะครับสามฟอร์มหลังครับแพ้คะแนนเพชรก้าอินไฟสไตล์ที่เวทีมวยราชดำเนินครับแพ้คะแนนเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มที่จังหวัดตากล่าสุดครับแพ้คะแนนให้กับราชเดชทีเอ็นมวยไทยที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับเป็นมังกรบูมเด็กเซียนครับหรือว่าเดิมๆก็คือเจ้านินมังกรอสบายแท้ครับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเซนติเมตรครับยี่สิบสามปีจากจังหวัดสุรินทร์นะครับมังกรตอนนี้ก็เป็นมวยอาวุธหนักแรงนะครับเป็นมวยเปิดเกมนะประเภทเตะขาต่อยหมัดต่อยท้องต่อยหน้าฟันศอกครับมีลุ้นนับน็อกได้ตลอดนะครับซ้อมไปที่ค่ายมวยบูมเด็กเซียนนะครับสามฟอร์มหลังครับชนะคะแนนชูทรัพย์สอสละชีพที่ช่องเจ็ดสีครับ แพ้คะแนนไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างที่วันลุมพินีล่าสุดครับชนะน็อกยกสี่เพชรน้องเนยนกเขากมสิบเอ็ดที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่ยี่สิบมกราคมที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็นอกกับในอ่ะนะครับพยัคฆ์อุดรหรือว่าเทิดเกียรตินี่ก็ประเภทมวยเข่าดุดันครับเปิดเกมกล้าแลกกล้าสวนนะวงในแข็งแกร่งอ่ะนะครับเหลี่ยมหักเหลี่ยมเทแข็งแรงครับเป็นมวยเดินเป็นมวยเปิดเกมนะครับกระดูกแข็งโป๊กเลยนะครับสำหรับทางด้านของพยัคฆ์อุดรนะครับในขณะที่มังกรนี่ก็ประเภทอาวุธหนักแรงครับประเภทซ้ายนับขวาน็อกนะครับศอกระยะประชิดนี่ถือว่าอันตรายมากนะครับมีลุ้นนับน็อกได้ตลอดเวลานะครับก็ถือว่าหยุดไปนานนะสำหรับเจ้ามังกรนะครับก็ถอนบ่อยอะนะครับพอมีรายการขึ้นก็แจ้งถอนตลอดนะครับไฟล่าสุดนี้ชกไว้นู่นเลยครับเดือนมกราคมอะนะครับเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเลยนะสำหรับไฟล่าสุดของเจ้ามังกรนะครับก็วัดกันที่นอกกับในนะครับประเภทอาวุธวงนอกหนักแรงครับแน่นอนครับอยู่ที่มังกรนะครับประเภทมวยเข่าดุดันเนี่ยก็ต้องที่ทางด้านของพยัคฆ์อุดรนะครับก็จะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์เท่ากันนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมออกชอบไปที่มังกรบูมเด็กเซียนครับอาวุธดูหลากหลายกว่านะครับต้นๆเนี่ยมีลุ้นนับน็อกได้อะนะครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางขว้างกระจกนะครับ หมัดศอกระยะประชิดนี่ถือว่าอันตรายมากนะครับอาวุธหนักแรงทุกลูกอะนะครับดูว่าช่วงหลังนี้สภาพร่างกายจะดูดีกว่านะครับแล้วก็อยู่ในทีมงานบูมเด็กเซียนนะดูว่าช่วงนี้เนี่ยกำลังมาแรงเลยนะครับที่ต่อที่โดนต่อโดนเนี่ยผมว่าแต่ของมังกรนะดูช่วงหลังเนี่ยเขาจะสดกว่านะครับชอบมังกรบูมเด็กเซียนครับสดกว่านะครับมีลุ้นนับน็อกครับวันนี้จะเอาชนะพยัคฆ์อุดรพุ่มพันม่วงไปได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับเบื้องต้นออกชอบมังกรบูมเด็กเซียนก่อนนะครับ สำหรับตัวเดินเน้นครับชอบที่สุดในรายการเนี่ยผมชอบไปที่คู่เอกนำรายการนะชอบมังกรบูมเด็กเซียนครับดูช่วงหลังสดกว่านะครับวงนอกนี่หนักแรงทุกลูกอะนะครับอยู่ในทีมงานบูมเด็กเซียนนะครับดูว่าดวงค่ายช่วงนี้กำลังมาแรงเลยนะครับวันนี้จะเอาชนะครับรุ่นพี่อย่างพยัคฆ์อุดรพุ่มพันม่วงไปได้นะครับสำหรับชอบที่สุดในรายการนะครับออกชอบไปที่มังกรบูมเด็กเซียนก่อนนะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการศึก พี พี ที วี เกียรติเพชร SKS Super Fight นะครับประจำวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ครับตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของทีมงานเกียรติเพชรเช่นเคยนะครับวันชกจริงครับคู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงครับผิดพลาดประการใดในนี้นะครับก็ต้องกราบขออภัยแฟนบัตรมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ